ให้มันได้จับจับมันก็โอเค
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ บรรยากาศยามบ่ายนะครับร้อนระอุเลยนะครับ
ไหน
โอ้โหนี่ฟักทองยักษ์
ดู ดู ดูดิจุบยับจุบยับ อยากขึ้นแล้วอยากขึ้นแล้ว
ไม่ไหวแล้วร้อนนั่นว่างี้ จะเอาค่อยไปแกงที่ไหนก็เอามาเอาไปค่อยไม่อยากอยู่แล้วมันร้อนดูดูคุณผู้ชมดูนะฮะนี่
นะ
ปลาไทยบ้านว่ามีแต่ปลาหมอเลยนะเนี่ย
ปลาหมอก็ตรงนี้ไง
ก็นั่นไงที่มันลอยมาตายอยู่นั่นน่ะนะ โอ้คุณผู้ชมดูนะฮะ อืดลอยอืดอยู่ตรงนู้นนั่นน่ะน่ะน่ะ
อืมอืม มันเหมือนเราถ่ายมันมันขึ้นให้เราดูไง
เดสมอเร่แล้วมันร้อนมันเหมือนอยู่ในน้ำร้อนน้ำต้มเลยนะเนี่ยมันน้ำแกงเลยเนี่ย
เพราะว่าน้ำน้ำมันก็ขุ่นอยู่
โอ้ย
โอ้โหดูดิดูดิ
โอ้โหเยอะมากเลยนะเนี่ย
จุ๊บจับจุ๊บจับจุ๊บจับ
โอ้ฮะเอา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 
เป็นไงเห็นหางไหม
<laughs> โอ้ เยอะเลยนะเนี่ย
กลางคืนนั่งกินข้าวจุ๊บจับจุ๊บจับจุ๊บจับ
อืม นั่น
เห็นไหมถ้ามัน
<laughs>
ถ้าเขาบ่นดีมันก็จะบ่นบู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 พร้อมกันไง
อืม
ต้องให้ดาด้าสวิงมาตัก
โอ้ลมแรง เอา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 แข่งกันแล้วเอา เอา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  เอาเอา บ่ายนี้ช่างใหญ่ก็เริ่มทำประตูนะครับ
แข็ง
แต่ละคนแต่ละคน
แต่ละคน
ใจเย็น ใจเย็นครับใจเย็น
งานนี้เอาถึงกับปวดหัวเลย
ช่างใหญ่ถึงกับปวด
งานนี้ถึงกับปวด
อย่าเฝ้าได้พวกเอ้ย
หัว
หัวเลย
อย่าเฝ้าตัดได้พวกเอ้ย ครับผมใจเย็นพวก
ช่างใหญ่ระวังเด้อถ้าไม่บอกเพลินเผลอแป๊บเดียวนะ
ตัดหมดนะหมดแล้วแล้วหรือแล้ว
พี่บอหัวเฉย
คลิปนี้โคตรขำเลย
เสียง
นั่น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 เอ๊ะถือไปแล้วนั่นตั้ง
อย่าพาว เอาไปไว้พังพ้น เอาไปไว้สะก่อน เปล่านะไอ้ผู้ไอ้เปล่านะ
ลุงแกก็บ้านเสียวเนอะ
ตัดกิ่ง ตัดแล้วมันเสียเลยเด้อันนี้นะมันไม่ได้ถือได้
อืม แม้กระทั่งถือก็ไม่ได้นะระแวงด้วย
บ่ได้เลยบ่ได้เลย หายไปแล้วเรียบร้อยเลย
ไม้ช้ำๆไม่กี่บาท
ไม่ช้ำชา
ไม่
ไม้จัก มาไม้จำชาจังโต
กินไม่
ก็บอกไม้จักไม้จักกับไม้จักที่อ่ะ
ไม่สับสางเป็นขน เอามันเป็นขน
แล้วลืมคาถาเสล็กไว้
ยา
ถนนที่ผ่านหน้าองค์ปู่หมายเลขอะไรพ่อฟื้น
นะ
ถนนที่ผ่านหน้าองค์ปู่เราเนี่ยหมายเลข
หลวงชนบทสอนอต้องว่ามันเตรียมเลย
เออ
โอ้โห บอกหมด รู้เส้นทางหมดเลยมันเนี่ย
กูบดเจ็ดทาง
หนีไม่รอดเลยงานนี้
เราไปได้เราไปได้โททีเด้อ
ตอนไปภูเรือเห็นไหมไปออกไปวิ่งแล้วหลงนะ
รู้หมด
รู้ยังไงทำไมวิ่งหลง
รู้ยังไงหลงอ่ะ
เรือ
ฮะ
ฮะ
มันบ่แม่น
ไอ้ด่านซ้าย
ด่านซ้ายโอ้
ด่านซ้าย
แล่นไปนั่นน่ะออกไปไปไปสวนโรงเรียนนั่นบ่
เออเออ
แล่นไปแล่นไปหน้าอำเภอแล่น
เสือไปด้วยใช่ไหม
ก็นอนด้วยกันไงไม่เห็นกลับมาสักที
พี่เด้เก้าอี้นั่งอยู่พี่ เอาไหมเก้าอี้
เอา
เพลงเพลงเพลงโม บุเพลง
พลิกพลิก
เงี้ย
จะใส่ข้างในสั่น
ทางนี้บอก
เอา
โอ้ยบ่แม่นน่ะเหลี่ยมมันนั่นน่ะบ่
เขา เจ้าเรียนนี่เขาบอก
คือเบิดคุณทาง
เจ้าเรียนนี่บอก
แต่ว่าทางนี้มันบ่มีเหลี่ยมเด้เนาะ
เออ
มันก็แม่นน่ะนะสิแม่น
คิ้วประตู
บอกแล้วเขาดูผิดได้ถูก ต้องอยู่ในซองนี่ได้
มันก็ลึกมาหุ่น
เออ
ได้แหกเนาะ
มันได้แหกออกแต่ว่า แต่ว่าจะเอาที่เขาบอก เอาขอบนี่อยู่นี่บอก บัวประตูบางที่ก็ใส่ไปในเขา
โอ้ได้ให้มันเงื่องออกมาบ่
บ่ได้ผม
อันนี้เอามาเอาออกให้ยังมันคืองามอยู่
ยังไม่ได้ตายกำลังจะตั้ง
เออ แม่น
ใส่ไปนี่บอก
เออ ตรงแนวนั้นแหละจังหวะ บ่ถือก็แก้ไหม
แล้วจะมา
บ่แม่นอะไรแบบนั้น
ให้ถูบ้านตามผู้อยู่นะ
เออแบบนี้แล้วถูกต้อง
ตามผู้นอน
เพิ่นบ่ได้อยู่พูดอยู่
ประกบไปนี่บ่ขนาดแม่นบ่
มันว่าเคยกันเราได้ เคยคือเดียว
ติดคอไปนี่บ่
จะถูกหรือจะผิด
ยันว่าแบบนี้ละมา เห็นว่าเอาลิฟต์เขาคุณครับ
โอ้มันบ่อยากหาย
จะถูกหรือจะผิดหรือว่าจะได้รื้ออีก
มันไม่ลืม
เดี๋ยวเราดูก่อนครับพี่น้อง
ครับครับครับ มันทำบ่มีวงเดือนเนาะ แม่นบ่
เอ๊ะมันโทรศัพท์
มันบ่เข้าเด้อ
นี่จะเครื่อง
ไม่ร้อนหรือเปล่า
ได้ปาดปูน
ไว้ทั้งขวงเลย
สาวปูน
ปูน เจียปูนบ่ เจียปูนก็เอาใบปูนมาใบตัดปูน เจียปูนก็งามเลยเด้
เอ๊ะ
หืม
เรื่องแบบปูน
ใบปูนนี่นี่กับไอ้ลูกหมูอีกตัวนึงครับ
ปูนนั่นแหละมันเลย
น้ำคอยได้ไหม ระวังน้ำ
อืม
ปูนเลย มันเจียไปหน่อยเลย จัดอีกบอก
โอ้ปลาก็กระโดดไม่หยุดเลย อืมดูปลากระโดด ที่แน่ๆตายอีกแล้วนี่ เดสมอเร่อีกตัวหนึ่งแล้ว มันร้อนจัดนะ
ใช่
อืม นั่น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  มาจับฉันทีมาจับฉันทีฉันอยู่ไม่ได้แล้ว โอ้เยอะจริง คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับฝากดูคลิปอื่นย้อนหลังชมโฆษณาให้กำลังใจนะครับสวัสดีครับ